สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้มีโอกาสต้อนรับการกลับมาของลูกค้าท่านหนึ่งนะฮะเจ้าของรถ Toyota Fortuner 3.0 นะคันนี้เกียร์ออโต้
ครับ
4หรือเปล่าฮะตัวนี้
ไม่ครับ
โอเค แนะนำตัวเองก่อนดีกว่าครับ
ผมชื่อพัฒน์สมวงศ์นิลพัฒน์
ครับมาจากไหนฮะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเสือสปป.ฉะเชิงเทราเขต2ครับ
อยู่ฉะเชิงเทรามาจากฉะเชิงเทรานะคันนี้
ครับ ครับ
คันนี้ติดตั้งไปประมาณได้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ติดตั้งไป1ปีวิ่งได้ 30,000 กว่ากิโล
ก่อนติดตั้งคันนี้กินเชื้อเพลิงเท่าไหร่
9 กิโลต่อลิตรครับ
3 บาทกว่า
ครับ
ติดตั้งวันนั้นติดตั้งออกไปได้เท่าไหร่
ได้40 กิโลต่อลิตร
รวมแก๊สรวมน้ำมันแล้วประมาณเท่าไหร่ จำได้ไหมบาทกว่า
ประมาณ
ถ้า40ก็น้ำมันก็80 ตังค์ประมาณนั้นแก๊สก็ 70 กว่าสตางค์บาท50บาท 60ใช้งานจริงได้อย่างนั้นไหมฮะ
ก็ ประมาณบาท60 ครับผมก็จะ
ประหยัดอย่างนั้นเลยนะจาก 3 บาทกว่าหรือบาท60บาท50นี่ประมาณประหยัดลงไปครึ่งเลยฮะ
ครับ ครับ ครับ
วิ่งไปกี่กิโลแล้วนี่ตั้งแต่วันนั้น
วิ่งมา 30,000 ก็700 โล ถึงวันนี้
จนถึงวันนี้ฮะ
ครับ
เจอปัญหาอะไรบ้างไหม
ยังไม่เจอครับ
ครับ
แต่ เหตุที่มาอัปเกรดวันนี้เพราะว่าก็อยากให้มันทันสมัยขึ้นแล้วก็ประหยัดขึ้นแต่เดิมๆที่ใช้อยู่ก็
ครับ เดิมๆก็ดีอยู่แล้ว
ฮะไม่
บาท50บาท60นี่ก็พอใจอยู่แล้ว
มีปัญหาอะไรเลยครับ
แต่วันนี้มาก็คืออยากอัปเกรดให้มันดีกว่านี้หน่อย
ครับให้ประหยัดขึ้นกว่าเก่า
โอเค ครับผมแล้ววันนี้ได้เท่าไหร่
ได้47 กิโลต่อลิตรครับ
47 กิโลต่อลิตรก็เพิ่มมาอีก7
ครับ
กิโล
7 กิโลครับ
ก็กินน้ำมันน้อยไปอีกนิดนึงประมาณสัก 5% 10% ประมาณนั้น พอใจไหมฮะกับ1 ปีกว่าๆที่ผ่านมากับรถคันนี้กับระบบของใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับพอใจมากเลยครับเพราะว่ายังไงช่วยประหยัดเงินผมไปเยอะนะครับในช่วงเวลา1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประหยัดเงินผมไปหลายหมื่น 4-5 หมื่น
30,000 กว่าโลนี่ก็ 45,000 แล้วคิดง่ายๆ
ครับ
ใช่ไหมฮะคิดเลขกลมๆก็
ประมาณนั้นครับ
45,000 คุ้มทุนแล้วสิฮะในตัวนั้นติดตั้งไป 30,000 กว่าบาท
คุ้มแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ต่อไปก็กำไรแล้วครับ
ตอนนี้เหลื อกำไรแล้วโอเค ฝากอะไรถึงลูกค้าที่ยังลังเลกับระบบนี้หน่อยครับเพราะว่าเรานี่ใช้มาปีหนึ่งก็จะ เจออะไรเยอะแยะแล้วฮะ ครับ
ก็อยากจะฝากบอกผู้ที่มีรถนะครับ
ครับ
ว่ามาติดนะครับเพราะว่าเรามาติดเนี่ย เราต้องมาทดลองด้วยตัวเอง
ครับ
ครับเกิดความมั่นใจถ้าอยากรู้ว่าอะไรมันเป็นอะไรเรามารู้ด้วยตัวเองดีกว่าครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าผมเนี่ย ติดตั้งมาแล้วมั่นใจครับติดตั้งมาแล้วได้ประหยัดจริงๆไม่ได้พูดเกินความจริงเลยครับ
ครับ ครับนี่เป็นหนึ่งเสียงของลูกค้าใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะฮะเป็นลูกค้ากันมาปีกว่าแล้วนะครับรถคันนี้ก็ใช้มา 30,000 กว่ากิโลถ้าคิดเลขง่ายๆกลมๆนะฮะจาก3บาทกว่าๆลดเหลือบาท50นี่ก็ประหยัดได้กิโลละบาท บาท50 30,000 กิโลก็ 45,000 บาทนะฮะตอนนี้คุ้มทุนและกำไรไปบ้างแล้วนิดหน่อย นะครับก็บอกว่า ถ้ายังไงสนใจนะฮะลงโทรมาท้ายคลิปเราจะมีเบอร์โทรศัพท์ติด ขึ้นให้นะครับถ้าสนใจ โทรมาสืบสอบถามกับคุณใหญ่ได้นะครับเฮียใหญ่หรือไม่ถ้าอยู่ใกล้ๆนี้นะครับก็เดินทางเข้ามาดูฮะที่อู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับสำหรับวันนี้ฮะผมกับลูกค้าท่านนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ